หน่วยโลกไร้พรมแดน
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูตั๊กและ
ครูเหมียวค่ะ
สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องโลกไร้พรมแดน เราจะมาทำกิจกรรมกลางแจ้งกันนะคะ
กิจกรรมนี้นะคะจะเป็นการวิ่งซิกแซกค่ะ แต่เราจะวิ่งซิกแซกธรรมดาไม่ได้นะคะ เรามีการวิ่งซิกแซกส่งจดหมายค่ะ เราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะคุณตั๊ก
อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรวยสีต่างๆนะคะ อ่า ขนาดต่างๆ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีกรวยสีที่บ้านนะคะ เราสามารถใช้อุปกรณ์ที่บ้านอะไรได้บ้างเอ่ย อะไรนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่บ้านใครมีขวดน้ำบ้างคะ อ่า เราใช้ขวดน้ำนะคะ จะเป็นขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็ได้ค่ะ เด็กๆต้องใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเด็กๆไม่ใส่น้ำ ขวดน้ำมันก็จะมีแรงอะไรคะ เบา แล้วเวลาวิ่งลมอาจจะทำไมคะ พัดขวดน้ำล้มได้ เด็กๆใส่น้ำไปครึ่งขวดนะคะ
เด็กๆพร้อมที่จะรับชมตัวอย่างของกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ เดี๋ยวครูเหมียวนะคะ จะวิ่งซิกแซกให้เด็กๆดูก่อนนะคะ การส่งจดหมายนะคะ คุณครูก็ได้ทำตู้ไปรษณีย์ขึ้นมา แต่ถ้าเราไม่มีตู้ไปรษณีย์นะคะคุณตั๊ก
เราก็สามารถหาตะกร้านะคะ มาใส่ของหรือจดหมายของเราได้ค่ะ
แบบนี้ค่ะเด็กๆ
เมื่อเรารู้ขั้นตอนวิธีการวิ่งซิกแซกแล้วนะคะ เรามาชวนคนในครอบครัวมาวิ่งกันค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆไปเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การวิ่งซิกแซกสนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปและส่งไปที่ไลน์กลุ่มในห้องเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ